ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ ยี่สิบสาม หลังจากดอกไม้ไฟจบลง เสียงประทัดยังคงดังเป็นระยะระยะตามถนน ตรอกซอกซอยที่ห่างไกล และได้ยินเสียงสุนัขเห่าหนึ่งหรือสองตัวในตอนกลางคืน มือของเซี่ยเจิงกำหมัดเอาไว้ครึ่งหนึ่ง และเขาก็เคาะเบาๆบนโต๊ะที่ฝานฉางอี้นอนอยู่ ตื่นเถิด ภายใต้อิทธิพลของความเมาและความง่วง ฝานฉางอี้เพียงตอบสนองอย่างคลุมเครือ จากนั้นจึงขยับศีรษะไปทางตำแหน่งที่สบายยิ่งขึ้น บนแขนของนางและนอนหลับต่อไป เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถปลุกนางได้ เซียเจิงก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ลุกขึ้นและเดินพยุงนางลุกขึ้น เตรียมจะอุ้มนางกลับไปที่ห้อง การเคลื่อนไหวนี้ทำให้ฝานฉางอี้ลืมตาขึ้นอย่างงุนงง แก้มของนางยังคงแดงอยู่ และผ่านไปสักพักเซี่ยเจิงก็ไม่สามารถบอกได้ว่านางตื่นหรือว่าเมาอยู่ เขาจับแขนข้างหนึ่งของนางไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้นางล้มลงและถามว่า กลับห้องคนเดียวได้ไหม ฝานฉางอี้เอียงศีรษะแล้วมองดูเขา ผมของนางยุ่งเหยิงเล็กน้อยจากท่านอนตอนนี้ ดวงตาของนางว่างเปล่าราวกับว่านางไม่รู้ว่าคนตรงหน้านางคือใคร เซียเจิงสะดุ้งอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นก็มองออกไป ขมวดคิ้วแล้วพูดว่า เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองสามารถดื่มได้มากแค่ไหน แต่กล้าที่จะดื่ม เขาจับมือนางข้างหนึ่ง แล้วพยุงนางให้ลุกขึ้น แต่เขาได้ยินเสียงนางพึมพำบางอย่างอย่างไม่ต่อเนื่องกัน เซียเจิงได้ยินไม่ชัดเจน ดังนั้นเขาจึงต้องแนบหูเข้าไปใกล้ อะไรนะ ฝานฉางอี้ไม่ได้สติ และศีรษะของนางก็ขยับทีละน้อย เมื่อเซียเจิงเข้ามาใกล้ ฟังคำพูดของนาง ศีรษะของนางก็ลดลงครึ่งหนึ่ง ริมฝีปากของนางก็ปัดแก้มของเขาเบาๆ และศีรษะของนางก็ฝังไว้ในคอของเขา ดวงตาของนางซึ่งงุนงงและง่วงนอนอยู่แล้ว ถูกปิดและนางไม่รู้ว่านางทำอะไรลงไป เซียเจิงตัวแข็ง เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนั้น เสียงลมหิมะและเสียงกองไฟที่ลุกไหม้ทั้งหมดหยุดลง ศีรษะที่มีผมยาวของนางถูกกดแนบข้างคอของเขา การหายใจของนางยาวและตื้น ดูเหมือนว่านางจะหลับอย่างรวดเร็ว เซียเจิงไม่ได้ขยับตัวเป็นเวลานาน จนกระทั่งมีเสียงแผ่วเบาดังมาจากด้านข้าง พี่หญิง เซียเจิงหันศีรษะแล้วมองดูฉางหนิง ดูเหมือนว่าจะเพิ่งตื่น นางยังคงจับซองแดงของนางเอาไว้ในมือข้างหนึ่ง ขยี้ตาที่ง่วงนอนด้วยมืออีกข้างหนึ่ง มองเขาและฝานฉางอี้ด้วยความสับสน เขาวางนิ้วเรียวเล็กบนริมฝีปากของเขา และทำท่าทาง ชิผมบางส่วนของเขาร่วงหล่นบนหน้าผาก และดวงตาของเขาก็มืดมน และสงบภายใต้เงาของตะเกียง พี่สาวของเจ้าหลับอยู่ อย่ารบกวนนาง ฉางหนิงพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง เซียเจิงชี้ไปที่ตะเกียงน้ำมันที่อยู่ข้างๆแล้วพูดว่า เจ้าช่วยถือตะเกียงได้ไหม เสี่ยวฉางหนิงพยักหน้างึกงัก นางถือตะเกียงน้ำมันเอาไว้ มือทั้งสองข้างแล้วก็เดินไปข้างหน้า เซียเจิงวางมือข้างหนึ่งเอาไว้ใต้รักแร้ของฝานชางอี้ และมืออีกข้างหนึ่งก็สอดเอาไว้ใต้เข่าของนาง แล้วก็อุ้มนางขึ้น เดินอย่างมั่นคงไปข้างหลังชางหนิง ฝานชางอี้แบกเขาออกจากป่าสองครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาอุ้มนาง นางผอมกว่าที่เขาคิด ใช้เวลาเพียงแค่สองเดือน นางประสบกับอุปสรรคมากมายทั้งการตายของบิดามารดา การถอนหมั้น และยังโดนลุงจ้องจะยึดสมบัติ พูดให้ละเอียดยิ่งขึ้นก็คือการลอบสังหารทั้งสองครั้งนี้ เพียงพอจะทำให้คนธรรมดาคนหนึ่งหวาดกลัวไปชั่วชีวิต ดูเผินๆนางดูเหมือนคนปกติ นางยังคงออกไปข้างนอกแต่เช้า กลับดึกทุกวันเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว นางไม่เคยกินข้าวเย็นที่โต๊ะ บางครั้งถึงได้เวลามาเล่นกับน้องสาวและกล่อมนางเข้านอน เมื่อก่อนเซี่ยเจิงรู้ว่านางเป็นคนใจกว้าง แต่ในตอนนี้จู่ๆเขาก็รู้สึกว่าบางทีนางไม่ได้เป็นคนใจกว้าง นางแค่รู้ว่านางไม่สามารถเศร้าหมองตลอดเวลาได้ นางจึงทำงานหาเงิน กินอิ่มนอนหลับไม่กล้าปล่อยให้ตนเองป่วย และไม่กล้าปล่อยให้ตนเองล้มเหลว เพราะน้องสาวของนางมีนางเป็นคนเดียวที่สามารถพึ่งพาได้ การเดินทางจากห้องหลักไปยังห้องทางเหนือใช้เวลาไม่นาน แต่ในความมืดและแสงสว่างที่พัวพันกัน อารมณ์ที่ซับซ้อนมากขึ้น พุ่งพล่านอยู่ในใจของเซี่ยเจิง เมื่อพวกเขามาถึงห้องทางเหนือ ฉางหนิงสูงไม่พอ ที่จะวางตะเกียงน้ำมันเอาไว้บนโต๊ะ นางจึงวางตะเกียงน้ำมันเอาไว้บนเก้าอี้ทรงกลม เซี่ยเจิงวางฝานฉางอี้ที่กำลังหลับไว้บนเตียง ฉางหนิงวิ่งไปถอดรองเท้าของฝานฉางอี้ด้วยมือทั้งสองข้าง นางดึงด้วยแรง ดึงรองเท้าของพี่สาวของนางออก แต่ก็ยังทำไม่ได้ เซี่ยเจิงจึงกล่าวว่า ข้าทำเอง เขาช่วยถอดรองเท้าทั้งสองข้าง และจะห่มผ้าให้ฝานฉางอี้ แต่ฉางหนิงพูดว่า พี่หญิงยังไม่ได้ถอดเสื้อคลุมเลย เซี่ยเจิงหยุดปลายนิ้วของเขาชั่วคราว เกลี้ยกล่อมเด็กน้อย พี่สาวของเจ้าหลับอยู่ การถอดเสื้อคลุมของนาง อาจทำให้ตื่น ดังนั้นปล่อยให้นางนอนแบบนี้ ฉางหนิงจึงยอมแพ้ เมื่อเขาห่มผ้าห่มให้ฝานฉางอี้ เด็กน้อยก็ถอดรองเท้าของนาง แล้วก็ปีนขึ้นไปบนเตียง นางช่วยจัดผ้าห่มให้พี่สาวเหมือนผู้ใหญ่ตัวเล็กๆ เซี่ยเจิงรอให้เด็กน้อยนอนลง จากนั้นเขาจึงวางตะเกียงน้ำมันเอาไว้บนโต๊ะไม้ข้างๆ เขาหันกลับมามองม่านเตียงภายใต้แสงสลัว ใบหน้าของฝานฉางอี้ก็แดงก่ำ และนางก็เป็นเช่นนั้น นอนหลับสบายอย่างเงียบสงบ จู่ๆเขาก็นึกถึงคืนที่เขาสอนกฎหมายต้าอินให้นาง นางหลับไปขณะท่องและนอนอยู่บนโต๊ะ และละเมอคำว่าท่านแม่ออกมา ในระหว่างที่นอนหลับ อารมณ์ที่แปลกประหลาดในใจของเขาเพิ่มมากขึ้น พี่เขย ฉางหนิงเห็นเขาจ้องมอง จึงเรียกเขา เซียเจิงรู้สึกตัวและพูดว่า อย่าบอกพี่สาวเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องนั้น เสี่ยวฉางหนิงสับสน มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรือ เซียเจิงเงียบไปครู่หนึ่ง โดยคิดว่านางเพิ่งตื่นในเวลานั้นอาจจะไม่เห็น ดังนั้นเขาจึงไม่พูดอะไร ไม่มีอะไร เมื่อเขากำลังดับตะเกียงน้ำมันเด็กน้อยก็พูดว่า พี่เขยท่านไปห้องไม่จำเป็นต้องใช้ตะเกียงหรือ ไม่จำเป็น เมื่อพูดจบตะเกียงน้ำมันก็ดับลง และทั้งห้องก็ตกอยู่ในความมืดมิด เซียเจิงออกจากห้องอย่างสงบในความมืด แล้วก็ปิดประตูตามหลังเมื่อเขาออกไป ก่อนที่เขาจะกลับห้อง เขาได้พาไหตงชิง ซึ่งยังอยู่ในกรงข้างเตาไฟออกไป หลังจากเข้าไปในห้อง เขาก็จุดตะเกียงน้ำมันฝนหมึก และเขียนจดหมายที่เขาเขียนไม่เสร็จในตอนกลางวันให้เสร็จ และนำไปใส่ไว้ในกระบอกไม้ไผ่ ผูกไว้กับเท้าของไหตงชิง บาดแผลบนปีกและเท้าของไหตงชิงเกือบจะหายดีแล้ว เนื่องจากช่วงนี้ไม่ได้บินออกไปไหน และมันยังกินเนื้อสับและเครื่องในสดชามใหญ่ทุกวัน ดังนั้นเหยี่ยวไหตงชิงตัวนี้จึงมีลักษณะโคลมไปทุกที เมื่อเซียเจิงยกแขนขึ้น ให้ไหตงชิงกระโดดขึ้นมา เขาก็รู้สึกถึงน้ำหนักที่ปลายแขน และขมวดคิ้วเล็กน้อย หลังจากส่งจดหมายแล้ว ให้บินอยู่ข้างนอกจนฟ้ามืด แล้วค่อยกลับมา ไหตงชิงเหลือบมองชามเนื้อสับใบใหญ่ในห้องหลักโดยไม่รู้ตัว และรู้สึกถึงความเย็นชาอย่างกระทันหันของคนที่อยู่ข้างหลังมัน มันจึงกระพือปีกอย่างรวดเร็ว และบินไปสู่ความมืดมิด หลังจากที่ไหตงชิงบินออกไปแล้ว เซียเจิงไม่ได้เข้าไปในบ้าน แต่เขายืนอยู่ใต้ชายคา โดยประสานมือของเขาและเฝ้ามองดูหิมะตกหนัก เมื่อเขาบอกให้เจ้าซินซื้อธัญพืช เขาคาดเดาเอาไว้อยู่แล้วว่าทางการจะสังเกตเห็นในที่สุด เจ้าซินมาหาเขาเมื่อไม่กี่วันก่อน เขาบอกให้เจ้าซินส่งธัญพืชไปยังสถานที่ที่เขากำหนดเอาไว้ จดหมายที่ให้ไหตงชิงไปส่งนั้นเพื่อเพื่อบอกให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเก่า ขนธัญพืช สกุลเว่ยต้องการกำจัดเขา โดยไม่ต้องเสียทหารแม้แต่นายเดียว แล้วจึงยึดกองทหารหนึ่งแสนนายของเขาในฮุยโจว พวกเขาดิดลูกคิดรางแก้วไว้ดีมาก แต่เนื่องจากเขายังไม่ตาย วันดีๆของพ่อลูกคู่นั้นจึงสิ้นสุดลง ทีแรกเขาไม่เชื่อข่าวลือที่จู่ๆก็แพร่ออกไปไม่กี่เดือนก่อน เกี่ยวกับสงครามที่จินโจวเมื่อสิบหกปีก่อน แต่ลุงที่แสนดีของเขาไม่รู้ว่าเขาแอบสืบเรื่องราวที่จินโจวในตอนนั้น แล้ววางกับดักโดยตรงในสนามรบเพื่อสังหารเขา ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันจะเป็นเรื่องจริง ก่อนที่คืนอำนาจทางทหารในฮุยโจว เขาต้องยืมความช่วยเหลือจากสกุลเว่ยเพื่อดึงตะปูที่ซ่อนอยู่ภายใต้พวกเขาที่วางเอาไว้รอบตัว เมื่อคิดว่าเขานับถือหัวขโมยในฐานะบิดามาสิบหกปี ริมฝีปากของเซี่ยเจิงก็เต็มไปด้วยการเยาะเย้ย หากสตรีผู้นั้นไม่เลือกที่จะจากไปพร้อมกับบิดาของเขา เขาจะถูกเลี้ยงดูด้วยมือของเว่ยเหยียนหรือไม่ และเขาจะต้องนับหัวขโมยเป็นบิดามาเป็นเวลาถึงสิบหกปีด้วยหรือ เขาหลับตาลึกลง และตะเกียงใต้ชายคาก็ทอดเงาดำบนจมูกสูงของเขา เขานึกถึงสองพี่น้องสกุลฝานอีกครั้ง ครูหนึ่งเซี่ยเจิงอิจฉาเด็กคนนั้นจริงๆ ตอนที่เกิดเรื่องขึ้นกับเขาในตอนเด็ก เขาก็โตพอๆกับช้างหนิง แต่เมื่อสกุลเซี่ยพังลง กลับไม่มีใครอยู่ข้างหลังเขา ที่จะปกป้องเขาจากลมและฝน แต่เด็กคนนั้นดีกว่าเขามาก แม้นางไม่มีบิดามารดา แต่นางก็มีพี่สาวที่คอยเลี้ยงดู เมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง อารมณ์ทั้งหมดในดวงตาของเซี่ยเจิงก็เงียบไป เขาหันหลังและเดินกลับห้อง ถอดเสื้อคลุมออกนอนลงเมื่อรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ใต้หมอน เขาก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็หยิบหมอนออกมา เมื่อเขาเห็นซองแดงอยู่ใต้หมอน ใบหน้าหล่อเหลาของเขาก็ตะลึงไปครู่หนึ่งอย่างเห็นได้ชัด เงินปีใหม่ กล่าวกันว่าเงินสำหรับวันส่งท้ายปีเก่าเพื่อขับไล่วิญญาณชั่วร้าย จะนำความสงบสุขมาสู่ผู้คน นี่คือสิ่งที่สตรีผู้นั้นวางเอาไว้ให้เขาถือ เซียเจิงเปิดผนึกซองแดงและพบเหรียญเงินหลายเหรียญอยู่ข้างใน แม้จะไม่ถึงหนึ่งตำลึง แต่พอถือแล้วกลับรู้สึกหนัก เซียเจิงจำไม่ได้ว่าเขาไม่ได้รับเงินปีใหม่มานานแค่ไหน หลังจากที่บิดามารดาของเขาเสียชีวิต ครั้งนี้ที่เขาได้รับเงินปีใหม่มาจากท่านยายของเขา ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เว่ยเหยียนเลือดเย็นและแข็งกร้าวมาตลอดชีวิต ไม่ต้องพูดถึงหลานชายของเขา แม้แต่บุตรชายของเขาเองเขาก็ไม่เคยแยแส แสร้งทำเป็นใจดีโดยธรรมชาติแล้ว แน่นอนว่าเขาไม่ให้ใครเตรียมเงินอั่งเปาให้พวกเขาในช่วงปีใหม่ เซียเจิงนอนหงาย โดยยกมือข้างหนึ่งเอาไว้ด้านหลังศีรษะ และมืออีกข้างหนึ่งก็ถือเงิน เขามองมันอย่างเงียบๆข้างแสงเทียน พร้อมด้วยอารมณ์อื่นๆอีกเล็กน้อย ที่เพิ่มเติมเข้ามาในคิ้วที่งดงามของเขา บิดามารดาของนางก็เสียชีวิต ไม่มีใครให้เงินปีใหม่แก่นางตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช่หรือไม่ เมื่อฝานฉางอี้ตื่นขึ้นมาในวันรุ่งขึ้น นางก็รู้สึกว่าศีรษะของนางบวมเล็กน้อย นางตื่นสายเล็กน้อยเพราะนางเมา และฉางหนิงก็ไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว นางค่อยๆลุกขึ้น แต่พบว่าเสื้อผ้าของนางสวมอยู่บนร่างกายเป็นอย่างดี นางพยายามอย่างหนักที่จะนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน แต่ไม่ว่านางนึกถึงมันมากแค่ไหน ความทรงจำของนางก็ว่างเปล่า แต่นางยังสามารถกลับไปที่ห้องของนางได้ นางยังคงเดินกลับเอง หรืออาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเหยียนเจิ้ง ฝานฉางอี้รู้สึกกังวลเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้อย่างหลัง นี่เป็นเรื่องที่น่าอายน่าอายมากจริงๆ นางเมาแม้กระทั่งดื่มสาเก ทุกคนต้องหัวเราะเยาะแน่ๆ หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป นางกดหน้าผากที่ปวดร้าว ลุกขึ้น และเพิ่งเช็ดหน้าเสร็จไม่นาน ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ของฉางหนิง ดังมาจากอีกด้านหนึ่งของห้อง ฝานฉางอี้เดินออกไปแล้วถามว่า มีอะไรถือ ฉางหนิงนั่งยองๆอยู่ข้างกรง นางร้องไห้น้ำมูกน้ำตาไหล เหี่ยวหายไปแล้ว ฝานฉางอี้ตกตะลึง เมื่อเห็นกรงที่ว่างเปล่า และพูดว่า บางทีเมื่อคืน ประตูกรงอาจจะไม่ได้ปิด และมันก็บินหนีไป หลังจากอาการบาดเจ็บที่ปีกหาย ฉางหนิงร้องไห้เศร้ายิ่งกว่าเดิม ฝานฉางอี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องบอกว่าเหยี่ยวต้องกลับไปหาบิดามารดาของมัน จากนั้นฉางหนิงค่อยๆหยุดร้องไห้ เซียเจียงคงได้ยินเสียงร้องไห้ เมื่อเขาออกมาก็เห็นฉางหนิงยังคงร้องไห้อยู่ข้างกรงและพูดว่า มันจะบินกลับมาอีกครั้ง ฉางหนิงเงยหน้าทางน้ำตา จริงเหรือเจ้าคะ ฝานฉางอี้คิดว่าเขากำลังเกลี้ยกล่อมเด็ก และกลัวว่าฉางหนิงจะเสียใจมากขึ้น ถ้าพบว่ามันเป็นเรื่องโกหก หลังจากที่นางพูดด้วยความตื่นตระหนกเช่นนั้น นางเพิกเฉยต่อความลำบากใจ ที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อนางเมาเมื่อคืนนี้ และเรียกเซี่ยเจิงมาคุย เซี่ยเจิงไม่เข้าใจท่าทางของนางในตอนแรก ต่อมาฝานฉางอี้เกลี้ยกล่อมฉางหนิง และพูดกับเขาว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องโกหกนางเช่นนี้ ฉางหนิงอาจจะเหงาเกินไป เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงข้าตั้งใจจะเลี้ยงลูกไก่ เมื่อถึงตอนนั้นนางก็จะจำเหยี่ยวตัวนี้ไม่ได้อีกแล้ว เซี่ยเฉิงพูดว่า ข้าไม่ได้โกหกนาง คราวนี้ถึงคราวฝานฉางอี้ดูสับสน เรื่องของการให้ไห่ตงชินไปส่งจดหมาย ไม่สามารถสารภาพได้ในขณะนี้ เซี่ยเจิงโกหกโดยไม่หน้าแดง หรือว่าหายใจไม่ออก เมื่อเหยี่ยวถูกเลี้ยงให้เชื่อง ข้าจะปล่อยให้มันบินอีกครั้ง เมื่อมันบินกลับมาเท่านั้น การฝึกจึงจะสมบูรณ์ แปลว่ามันเชื่องแล้ว เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินสิ่งนี้ นี่ก็แสดงว่ายังไม่แน่ใจไม่ใช่หรือ นางเหลือบมองเซี่ยเจิงอย่างสงสัย เจ้าแน่ใจหรือว่ามันจะบินกลับมา เซี่ยเจิงพยักหน้าอย่างสงบ แม้ว่าฝานฉางอี้ยังคงมีข้อสงสัยอยู่ในใจ แต่นางไม่รู้วิธีฝึกเหยี่ยว ดังนั้นนางจึงไม่พูดอะไรอีก เนื้อแดดเดียวจำนวนมากที่นางรมควันเมื่อนานมาแล้ว ยังคงแขวนอยู่เหนือเตาไฟ ส่วนใหญ่เก็บไว้เพื่อขาย มีเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นที่เก็บไว้สำหรับรับประทาน ในอดีตเมื่อบิดาของนางยังมีชีวิตอยู่ วันนี้ของทุกปีที่บิดาของนางจะนำเนื้อชิ้นหนึ่งไปเยี่ยมผู้เฒ่าสองคนของสกุลฝาน ตอนนี้บิดามารดาของนางจากไปแล้ว ฝานฉางอี้แม้ไม่ได้ใกล้ชิดผู้เฒ่าสองคน แต่พวกท่านก็ยังเป็นผู้อาวุโส ดังนั้นนางจึงยังต้องประพฤติตนดังเดิม หลังจากอาหารเช้านางตั้งใจจะนำเนื้อแดดเดียวไปให้ผู้อาวุโสสองคน นางบอกให้เซี่ยเจิงช่วยดูแลฉางหนิง แล้วจึงเดินออกไปพร้อมกับเนื้อแดดเดียว ฝานต้าเสียชีวิตไปไม่นานนี้ และบ้านเก่าของสกุลฝานก็ประสบกับความหดหู่เล็กน้อย เมื่อฝานฉางอี้ไปถึง มีเพียงคู่สามีภรรยาผู้เฒ่าสองคนของสกุลฝานเท่านั้น ที่อยู่บ้านเดิม นางหลิวพาลูกสองคนของนางกลับไปบ้านเดิมของตน เพื่อฉลองปีใหม่ อาจเป็นเพราะบุตรชายทั้งสองเสียชีวิตภายในหนึ่งปี ท่านย่าฝานล้มป่วยผมงอก ส่วนท่านปู่ฝานผมเกือบขาวไปหมดแล้ว เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมในช่วงปีใหม่ก็สกปรกเช่นกัน ไม่รู้เป็นเพราะพวกเขาไม่ได้ตั้งใจดูแลตนเอง หรือเพราะตอนนี้ลูกสะใภ้เป็นเจ้าบ้าน และมีความเป็นอยู่ไม่ค่อยดีนัก เมื่อพวกเขาเห็นฝานชางอี้ พวกเขาก็ให้นางเข้ามาข้างใน นั่งข้างกองไฟ แต่ฝานชางอี้แค่อยากมอบของให้แล้วจากไปโดยพูดว่า หนิงเหนียงยังรอข้าอยู่ที่บ้าน ดังนั้นข้าไม่เข้าไปจะดีกว่าเจ้าค่ะ ท่านปู่ฝานมองดูเนื้อแดดเดียวที่นางนำมาให้ และจำได้ว่าบุตรชายคนเล็กของเขาเคยนำเนื้อมาชิ้นหนึ่งทุกปี ดวงตาของเขาแดงก่ำและพูดว่า เข้ามานั่งก่อนสิ ข้าคิดว่าข้าควรเล่าอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับอดีตของพ่อเจ้าให้เจ้าฟัง ฝานฉางอี้ตกตะลึงเมื่อได้ยินเสียงนี้ นางมีอะไรที่ไม่รู้เกี่ยวกับอดีตของบิดาอีก เมื่อเห็นท่านปู่ฝานเดินโซซัดโซเซเข้าไปในบ้าน หลังจากคำพูดเหล่านี้ ฝานฉางอี้ยังคงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แล้วจึงเดินตามเข้าไป บ้านหลังเก่าทรุดโทรมกว่าบ้านของฝานฉางอี้ และเห็นได้ชัดว่าไม่ได้รับการทำความสะอาดที่ดีนัก สิ่งต่างๆในบ้านเละเทะ เนื่องจากเตาไฟถูกจุดในฤดูหนาวทุกวัน โต๊ะเก้าอี้ละมานั่งก็ถูกวางทิ้งเอาไว้ ควันและฝุ่นจึงเยอะและไม่ได้เช็ดออก ถ้าไม่เช็ดก่อนนั่ง เสื้อผ้าจะเปื้อนเขม่ามากเมื่อลุกขึ้น ของตกแต่งในบ้านล้วนเป็นโถดินเผาไร้ค่า ทั้งฝานต้าและหลานชายของเขาชอบเล่นการพนัน ดังนั้นสิ่งของมีค่าใดๆในบ้าน จึงถูกนำไปจำนำเพื่อแลกเป็นเงินนานแล้ว สามีภรรยาสูงอายุของสกุลฝาน อาศัยอยู่ในห้องทางตะวันตก ท่านปู่ฝานพูดอยู่หน้าประตูห้องว่า ยายแก ฉางอี้มาแล้ว ท่านย่าฝานซึ่งนอนอยู่บนเตียงหันตัวกลับมา สุดท้ายก็หันหลังให้ประตู เห็นได้ชัดว่านางไม่ต้องการพูดอะไรกับฝานฉางอี้ด้วยซ้ำ ท่านปู่ฝานรู้สึกละอายเล็กน้อย อธิบายให้ฝานฉางอี้ฟังว่า ช่วงนี้นางเป็นแบบนี้แหละ หลังจากที่ตาหนิวถูกฆ่า ฝานฉางอี้ไม่สนใจนับตั้งแต่นางจำความได้ท่านย่าฝานก็ไม่เคยมองครอบครัวของพวกนางดีเลย นางเช็ดมานั่งด้วยผ้าที่ท่านปู่ฝานส่งมาให้ นั่งลงข้างกองไฟในห้องหลักเพื่ออบอุ่นร่างกาย เมื่อท่านปู่ฝานแขวนเนื้อแดดเดียว ที่นางนำเอาไว้บนเตาไฟเพื่อรมควันต่อไปแล้ว ฝานฉางอี้สังเกตเห็นว่าจานและตะเกียบที่หยิบขึ้นมายังคงวางอยู่บนข้างๆโต๊ะ ดูเหมือนคู่สามีภรรยาจะกินโจ๊กเป็นอาหารเช้า และไม่มีเนื้อสัตว์อยู่บนโต๊ะเป็นอาหารวันปีใหม่ ฝานฉางอี้ขมวดคิ้ว และหลังจากท่านปู่ฝานนั่งลง นางก็ถามว่า หลังจากท่านลุงเสียชีวิต ทางการให้เงินชดเชย ยี่สิบห้า ตำลึงไม่ใช่หรือ พวกท่านไม่ได้รับเงินเช่นนั้นหรือ เงิน ยี่สิบห้า ตำลึงไม่ใช่เงินเล็กๆน้อยๆ หากคนธรรมดาใช้จ่ายอย่างประหยัด และไม่มีใครในครอบครัวต้องหาหมอหรือกินยา เงินสิบตำลึงก็เพียงพอสำหรับใช้จ่ายในหนึ่งปี ท่านปู่ฝานบอกว่า เงินต้องเก็บเอาไว้ให้ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าแต่งภรรยา ฝานฉางอี้เลิกคิ้ว ไม่ใช่ว่าให้เขาออกไปเล่นพนันอีกหรือ ท่านปู่ฝานกล่าวว่า ป้าสะใภ้ของเจ้าเก็บเงินไว้ ป้าสะใภ้ของเจ้ากลัวว่าช่วงวัยทุกข์จะทำให้การแต่งงานของเขาล่าช้า ดังนั้นจึงวางแผนจะให้ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าแต่งงานในช่วงวัยทุกข์ นางกำลังเลียบเคียงหญิงสาวผู้หนึ่ง เมื่อฝานฉางอี้ได้ยินสิ่งนี้ นางก็หยุดพูด พวกเขาเคยมอบสิ่งดีๆทั้งหมดให้กับฝานต้า ตอนนี้บุตรชายของพวกเขาจากไป พวกเขาก็เก็บสิ่งดีๆเอาไว้ให้กับหลานชายต่อไป ตราบใดที่บ้านเดิมไม่มีความคิดที่จะคดโกงเกี่ยวกับบ้านของนาง นางก็ยินดีที่จะรักษาสภาพที่เป็นอยู่ระหว่างทั้งสองครอบครัวต่อไปนางตอบว่า ก่อนหน้านี้ท่านมีอะไรจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของท่านพ่อ ใบหน้าที่มีรอยย่นของท่านปู่ฝาน สะท้อนให้เห็นแสงไฟ เขาดูผอมลงมากขึ้นเรื่อยๆ ถอนหายใจอย่างช้าๆ หายนะที่ตาหนิวต้องเจอ อาจเป็นผลกรรมของข้า ฝานฉางอี้รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเมื่อได้ยินสิ่งนี้ และยังคงนั่งเงียบรอให้เขาพูดต่อไป แม้ว่าพ่อของเจ้าไม่ใช่ลูกแท้ๆของข้า แต่เขาก็เป็นลูกชายของพี่น้องแท้ๆของข้า ในปีนั้นเกิดภัยแล้ง ผู้คนอดอยาก ท่านปู่ที่แท้จริงของเจ้า ติดตามชาวบ้านไปที่ยุ้งฉางของทางการเพื่อหยิบข้าว แต่ถูกเจ้าหน้าที่ทุบตีจนเสียชีวิต ท่านย่าของเจ้าทิ้งอาหารทั้งหมดในครอบครัว เอาไว้ให้พ่อของเจ้า และนางก็อดอยากจนตาย ก่อนที่นางจะตาย นางฝากพ่อของเจ้าเอาไว้กับข้า เมื่อท่านปู่ฝานพูดถึงเรื่องนี้ น้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตา เต็มไปด้วยริ้วรอยของเขา ข้าอยากเลี้ยงดูเด็กคนนั้นเหมือนเลือดเนื้อเชื้อไขของข้าเอง แต่ในช่วงหลายปีแห่งความอดอยาก ผู้คนที่อดอยากตายอยู่ริมถนน ถูกคนอื่นจับนำมาปรุงในหม้อ เพื่อกินประทังชีวิต ถ้ามีอีกปากอยู่ในบ้าน ทุกคนจะต้องแบ่งอาหารให้พ่อของเจ้า ยังมีท่านป้าอีกสองคนของเจ้าที่ไม่ค่อยได้พบหน้า คนโตอายุแค่สิบสามปีเท่านั้น แต่ถูกส่งไปเป็นตัวอนุภรรยาของเศรษฐี เพื่อแลกกับข้าวขาวครึ่งถุง เสียงของท่านปู่ฝานสั่นเทาจนน้ำตาไหล แล้วทั้งครอบครัวก็ย้ายไปเมืองอื่น ผ่านไปหลายสิบปีแล้ว ข้ากับยายเฒ่าก็ไม่เคยเห็นเด็กคนนั้นอีกเลย เราไม่รู้ว่านางตายหรือยังมีชีวิตอยู่ ส่วนคนท้องที่อายุเพียงแปดขวบ ก็ถูกขายเป็นเงินสามร้อยอีแปะ ให้กับนายหน้าค้ามนุษย์ และไม่มีข่าวเกี่ยวกับนาง ในเวลานั้นมีเด็กที่เหลืออยู่ในครอบครัวก็คือต้าหนิว เออหนิวและพ่อของเจ้า ที่พวกเขาก็ยังไม่สามารถอิ่มท้องได้ พ่อของเจ้าอายุเท่ากับเออหนิวของข้า แต่เออหนิวของข้าร่างกายอ่อนแอเช่นกัน เขาล้มป่วยหนักระหว่างเดินทาง เพื่อที่จะรักษาเออหนิว ข้าไม่มีทางเลือก นอกจากขายพ่อเจ้าให้กับนายหน้าค้ามนุษย์ พ่อของเจ้าเป็นคนกตัญญูตั้งแต่เด็ก ตอนที่เขาถูกขาย เขายังก้มหัวคำนับให้ข้าสามครั้ง เมื่อมาถึงจุดนี้ท่านปู่ฝานก็สะอื้นอย่างช่วยไม่ได้ เงินห้าร้อยอีแปดที่ขายเขาไป ทำให้ข้ารู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เออเหนียวร่างกายอ่อนแอ หลังจากกินยาไปหลายชุด ก็ยังไม่สามารถช่วยชีวิตเขาได้ ข้าคิดว่าข้าจะไม่ได้เจอพ่อของเจ้าอีกแล้วในชีวิตนี้ ใครจะรู้ว่าเมื่อสิบหกปีที่แล้ว เขากลับมาที่ตำบลแห่งนี้พร้อมแม่ของเจ้า เขายังช่วยตามหาเด็กสองคนที่ถูกขายไปเมื่อหลายปี เขาหาคนโตไม่เจอ แต่เขาเจอน้องสาว ว่ากันว่านางแต่งงานกับครอบครัวทหาร แต่ต่อมาเสียชีวิตในสงคราม ในช่วงเวลาแห่งความอดอยากและสงคราม ชีวิตมนุษย์ไร้ค่าดังต้นหญ้า ฝานฉางอี้ไม่คาดคิดว่าบิดาของนางจะมีความลับ ที่ซ่อนอยู่มากมายเมื่อเขาพลัดหลง นางรู้สึกสับสนอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็พูด ทำไมพ่อของข้าจึงใช้ชื่อบุตรชายคนที่สองของท่าน หลังจากที่เขากลับมาที่นี่ ท่านปู่ฝานพูดว่า พ่อของเจ้าบอกข้าว่า ตอนกลับมาเขาทำงานเป็นผู้คุ้มกัน และสร้างศัตรูเอาไว้มากมาย และถามข้าว่าเขาจะสามารถอยู่ในตำบลในฐานะเอ้อเหนียวได้ไหม ข้าไม่เห็นด้วยได้อย่างไรดังนั้นข้าจึงบอกกับบุคคลภายนอกว่าเขาคือเอ้อหนิวที่พลัดหลงไปตอนเดินทางใหญ่เฒ่าไม่พอใจพ่อของเจ้ามานานหลายปีนางรู้สึกว่าเป็นเพราะพ่อของเจ้าลูกสาวสองคนของนางจึงถูกขายหลังจากที่พ่อแม่ของเจ้าย้ายมาอยู่ในตำบลนางจึงสร้างปัญหาให้พวกเขานางเอาแต่พูดว่านางต้องทิ้งลูกสาวสองคนเพื่อพ่อของเจ้าจึงได้รับประโยชน์มากมายจากพ่อของเจ้า ต่อมาแม่ของเจ้าก็เริ่มป่วยหลังจากให้กำเนิดน้องสาวเจ้าเมื่อเห็นว่านางไม่สามารถให้กำเนิดเด็กผู้ชายได้ นางจึงเกิดความคิดที่จะให้พ่อของเจ้ารับลูกชายของต้าเหนียวมาเลี้ยงเพื่อจะได้สืบทรัพย์สินสมบัติของครอบครัวเจ้าในอนาคต ท่านปู่ฝานถอนหายใจอย่างหนักใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความละอาย นางเสียสติไปแล้วในช่วงปีที่เกิดภัยแล้งขาดแคลนอาหารนั้น แม้ว่าจะไม่ได้เลี้ยงพ่อของเจ้าเอาไว้แต่พวกข้าก็คงไม่สามารถเลี้ยงลูกสาวสองคนได้เด็กทั้งหมดล้วนไม่อยู่แล้วและสุดท้ายก็เหลือเพียงต้าเหนียวเพียงเท่านั้น นางจึงตามใจเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าและนั่นคือวิธีที่เขาถูกเลี้ยงดูมาเป็นความผิดของข้าที่ข้าไม่สามารถดูแลครอบครัวใหญ่เช่นนี้ได้ต่อมาข้ารู้ว่าต้าเหนียวทำผิดแต่เมื่อนางร้องไห้คร่ำครวญถึงลูกสาวสองคน ข้าก็ไม่สามารถลงโทษต้าเหนียวได้ เดิมทีฝานฉางอี้เกลียดท่านย่าฝานเพราะนางรู้สึกว่าหญิงชราใจร้ายและใจดำต่อครอบครัวของนางหลังจากฟังเรื่องราวของสกุลฝานในอดีตแต่ฝานฉางอี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่มีต่อนางเช่นเดียวกับที่ท่านปู่ฝานพูดถึงแม้พวกเขาจะขายบิดาของนางแล้วแต่ก็ยังล้มเหลวในการช่วยฝานเอ้อหนิวท่านย่าฝานจะมั่นใจได้อย่างไรว่าตราบใดที่ไม่รับเลี้ยงบิดาของนางบุตรสาวสองคนและลูกชายคนเล็กของนางจะไม่จากไปเพียงแต่ว่าบิดาของนางบังเอิญตกเป็นเป้าหมายที่จะระบายความไม่พอใจของนางพอดีฝานฉางอี้กล่าวว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็คืออดีตตราบใดที่พวกท่านไม่มาที่บ้านของข้าอีกต่อไปเพื่อก่อปัญหาใดๆบิดาของข้าเคยปฏิบัติกับพวกท่านในอดีตอย่างไรในอนาคตข้าก็จะปฏิบัติต่อพวกท่านเช่นเดียวกัน ท่านปู่ฝานพูดว่านั่นไม่ใช่เหตุผลที่ข้าบอกเรื่องนี้กับเจ้า ตอนนั้นพ่อของเจ้ามาพบข้าก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายกับพ่อแม่เจ้าฝานฉางอี้มองดูอย่างประหลาดใจ ท่านปู่ฝานรู้สึกผิดและละอายกับเขา พ่อของเจ้าแบ่งร้านและที่ดินของครอบครัวเจ้าและเขายังเขียนจดหมายลาตายโดยบอกว่าร้านหมูสามารถยกให้ลุงของเจ้าได้สมบัติที่เหลือมอบให้เจ้าและน้องสาวของเจ้า ข้าถามเขาว่าศัตรูของเขากลับมาแล้วหรือเขาปฏิเสธที่จะพูดมากกว่านี้ขอให้ข้าปกป้องพวกเจ้าสองพี่น้องต่อจากนี้ไป แต่ไม่คาดคิดว่าใหญ่เท่าจะเป็นคนผักไม่มีหูรูดเปิดเผยเรื่องนี้กับทุกคนหลังจากพ่อแม่ของเจ้าจากไปแล้วฝานต้าติดการพนันมาหลายปีกลายเป็นคนโง่เขลามากขึ้นเรื่อยๆเขาขโมยจดหมายลาตายและก็เผามันทิ้งข้าห้ามเขาไว้ไม่ได้ ฝานฉางอี้ได้ยินบิดามารดาของนางเตรียมการทุกอย่างเอาไว้ก่อนตาย มือและเท้าของเขาไม่สามารถหยุดความหนาวเย็นได้ มือทั้งสองข้างที่วางอยู่ตรงหน้ากำหมัดแน่นโดยไม่รู้ตัว ริมฝีปากขาวซีด หมายความว่า ก่อนหน้านั้นท่านพ่อของข้าคงรู้อยู่ก่อนแล้ว ว่าเขากับท่านแม่อาจจะต้องตาย
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ